วันนี้นะครับเรามาพบกับจักรยานไฟฟ้า EM Nation ชัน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  คันนี้นะครับผมมาด้วยกำลังมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ 350 วัตต์ทำความเร็วได้สูงสุดถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่นะครับผมขนาด 48 โวลต์ 2 แอมป์อาวร์นะครับผมระยะเวลาในการชาร์จเนี่ย 6-7 ชั่วโมง ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยทำระยะทางได้สูงสุดถึง 50 กิโลเมตร หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลบอกแบตเตอรี่นะครับความเร็วระยะทางขับปัจจุบัน ระบบช่วยจอดนะครับไฟเลี้ยวแล้วก็ระบบเตือนต่างๆ น้ำหนักรถเนี่ยอยู่ที่ 53 กิโลกรัมนะครับผมและเจ้าคันนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 125 กิโลกรัม โดยจักรยานไฟฟ้ารุ่น EM Nation คันนี้นะครับผมนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่กำลังมองหาพาหนะไว้ใช้เดินทางในระยะใกล้ถึงปานกลาง โดยที่สามารถสลับเป็นปั่นนะครับผมแล้วก็บิดคันเร่งได้อย่างสะดวกนะครับผมเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับหรือว่าผู้ใหญ่
และหากใครนะครับผมที่สนใจจักรยานไฟฟ้าดีไซน์สวยๆน่ารักเท่ๆแบบนี้เนี่ยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ หรือถ้าใครเนี่ยนะครับผมอยากจะไปชมสินค้าหรือว่ารุ่นอื่นๆของจักรยานไฟฟ้า EM ของเรานะครับผมสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ด้านบนนี้เลยครับ แล้วเจอกันครับผมว้าวว้าวว้าว